กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันนางสาวจุฑามาศจันทร์สมพงษ์ ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านห้วยใต้ อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง ขอนำเสนอเอกสารเพื่อประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภท ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการเรียนการสอน ขอเชิญรับชมค่ะ
องค์ประกอบคุณภาพการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะยอดเยี่ยม ด้านผู้เรียนเป็นสุข ผลการประเมินด้านผู้เรียนเป็นสุขอยู่ในระดับดีเยี่ยม ด้านโรงเรียนเป็นสุข ครูมีวุฒิภาวะ มีคุณธรรม จริยธรรม แสวงหาความรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพตนเอง ปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ครูออกแบบและจัดการเรียนรู้บูรณาการการสอนทุกกลุ่มสาระ โดยการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ การปฏิบัติจริง ครูสร้างนวัตกรรมที่ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ เลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียน มีการวัดประเมินผลตามสภาพจริง ครูมีทักษะความรู้ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี เป็นผู้แนะนำช่วยเหลือสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ครูเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์และสื่อสารที่ดี มีทักษะการทำงานเป็นทีมแบบกัลยาณมิตร ให้บริการแก่ผู้มาติดต่องานด้วยความเสมอภาค มีความเป็นธรรม ครูออกแบบการเรียนรู้บูรณาการแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาปัญญาภายในและภายนอก เช่น กิจกรรมนั่งสมาธิ กิจกรรมบูรณาการทั้ง แปด กลุ่มสาระ ด้านสภาพแวดล้อมเป็นสุข ครูจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีโต๊ะเก้าอี้ที่เป็นระเบียบ รวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องเล่นสนาม ห้องปฏิบัติการต่างๆ ให้มีความปลอดภัยกับนักเรียนอยู่เสมอ ครูบริหารจัดการภาวะโภชนาการได้อย่างเป็นระบบมาตรฐาน เตรียมอาหารให้มีความเหมาะสมตามความต้องการของนักเรียนทุกช่วงวัย ด้านครอบครัวเป็นสุข ครูได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนปีการศึกษาละสองครั้งเป็นอย่างน้อย เพื่อสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครอง และดูแลติดตามนักเรียน การดูแลสุขภาวะที่ถูกต้องเหมาะสมกับคนในครอบครัว ครูพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครอง มีช่องทางการติดต่อสื่อสารที่สะดวก เช่น เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว ไลน์กลุ่มผู้ปกครอง เพจเฟซบุ๊กโรงเรียน ชุมชนและครูดำเนินโครงการส่งเสริมบริโภคผักผลไม้และภาวะโภชนาการ เพื่อให้นักเรียนบริโภคผักผลไม้ในมื้อกลางวันเพิ่มขึ้น และเพื่อแก้ไขปัญหาภาวะโภชนาการของนักเรียน ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยผู้ปกครอง ผู้นำท้องถิ่น ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของสุขภาวะแต่ละช่วงวัย การส่งเสริม แก้ไข เฝ้าระวังคนในชุมชน สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษาด้านต่างๆ อย่างหลากหลาย ร่วมกับชุมชน เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลแม่พูล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และโรงพยาบาลลับแล กระบวนการพัฒนานวัตกรรม ได้แนวคิดจากโรงเรียนสุขภาวะ โดยใช้ ห้วยใต้โมเดล Five Activities to be Healthy โดยจัดเป็นกิจกรรมทั้งหมด ห้า กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง จัดตั้งกลไกขับเคลื่อนงานสู่เป้าหมาย มีการประชุมคณะทำงาน มีการสรุปผลภาวะโภชนาการของนักเรียน กิจกรรมที่ สอง กำหนดทิศทางและพัฒนาศักยภาพ กำหนดนโยบายและมาตรการด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน และนอกรั้วโรงเรียน ให้เอื้อต่อการส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน มีการจัดอบรมให้ความรู้ กิจกรรมที่ สาม สร้างความตระหนักและเข้าใจอย่างต่อเนื่อง ครูผู้สอนให้ความรู้เรื่องการจัดการโภชนาการ ประโยชน์ของผักผลไม้ ส่วนนักเรียนนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอด ผ่านช่องทางการจัดเสียงตามสายประชาสัมพันธ์ จัดนิทรรศการ จัดกิจกรรมประกวดผลงานนักเรียน การวาดภาพระบายสี การเขียนเรื่องจากภาพ กิจกรรมประกวดการทำอาหารจากเมนูผักผลไม้ กิจกรรมเต้นประกอบเพลงจากผักผลไม้ กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ กิจกรรมกายบริหารยามเช้า กิจกรรมที่ สี่ การจัดการอาหารและโภชนาการ ประชุมคณะทำงานร่วมกับแม่ครัว เพื่อจัดทำรายการอาหารกลางวันทุกเดือน เน้นการจัดอาหารลดหวานมันเค็ม เพิ่มสัดส่วนผักผลไม้ตามหลักโภชนาการ มีร้านค้าจำหน่ายอาหาร นม ขนม และเครื่องดื่มที่มีคุณค่าทางโภชนาการ กิจกรรมที่ ห้า ติดตามประเมินผลโครงการโดยคณะทำงาน มีการนำน้ำหนักส่วนสูงเปรียบเทียบกับเกณฑ์ของกรมอนามัย เพื่อประเมินภาวะโภชนาการทุกเดือน ดูแนวโน้มการขึ้นลงของน้ำหนัก ผลจากการดำเนินงานทำให้นักเรียนมีภาวะโภชนาการที่ดีขึ้น จากกราฟเมื่อเปรียบเทียบจำนวนของเด็กอ้วนจะเห็นว่าลดลง และเด็กที่สมส่วนมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ส่งผลให้ครูได้รับรางวัล ครูดีในดวงใจของอำเภอลับแล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชนะเลิศระดับเหรียญทอง ครูบูรณาการทักษะชีวิต ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงระดับชาติ กิจกรรมการแข่งขันเครื่องบินพารายาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดิฉันขอจบการนำเสนอ ถ้าหากท่านใดมีความสงสัย หรือต้องการศึกษาเอกสารเพิ่มเติม สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ